สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึก AI 2 ตัวที่แบบแข่งกันแรงมากเลยนะคะ คือ ChatGPT Plus ของ OpenAI กับ Google Gemini Advanced ค่ะ
ครับผม ทั้งคู่เป็นเวอร์ชันเสียเงิน 20 ดอลลาร์ต่อเดือนเท่ากันเลย
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรีวิวผู้ใช้จริงเลยนะคะ จากช่อง YouTube พวก Simple Alpaca CNET Your AI Workflow อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ คือเราอยากจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย แต่ละตัวมีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหน ใครน่าจะเหมาะกับงานแบบไหนมากกว่ากัน โดยดูจากการใช้งานจริง ๆ เลย ไม่ใช่แค่สเปคเนาะ
เริ่มที่ ChatGPT Plus ก่อนเลยไหมคะ ตัวนี้หลายคนบอกว่าเด่นเรื่องภาษามาก ๆ การเขียนที่แบบสร้างสรรค์ เขียนโค้ดได้ด้วย แล้วก็คุยแล้วเหมือนคนมากกว่า
ใช่ครับ เหมือนเป็นรุ่นพี่ในวงการที่มาก่อนใครเพื่อนทำให้พวก plugins หรือเครื่องมือเสริมอะไรพวกเนี้ยมีให้เลือกเยอะกว่ามาก ๆ เลยครับ
อือหือ
แล้วคุณภาพงานเขียนโดยรวมเนี่ยก็มักจะดูดีกว่า คือในการทดสอบหลาย ๆ ครั้งพบว่า error น้อยกว่า Gemini นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีฟีเจอร์จัดระเบียบแชทเป็นโปรเจกต์ได้ด้วย อันนี้สะดวกดี แล้วก็ล่าสุดมีแอปบนเดสก์ท็อปแล้วด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วฝั่ง Google Gemini Advanced ล่ะคะ มีอะไรเด่นๆบ้าง
จุดแข็งสำคัญเลยคือเรื่อง context window ครับ ใหญ่กว่ามาก ๆ คือรองรับได้ถึง 1 ล้านโทเค็นเลย
โห 1 ล้าน เทียบกับ GPT-4o ของ Plus ที่ประมาณ 8,000 เองนะคะ
ใช่ครับ ต่างกันเยอะมาก ซึ่งไอ้ context window ใหญ่ ๆ เนี่ย มันมีประโยชน์มากเวลาต้องวิเคราะห์เอกสารยาวๆครับ แบบรายงานวิจัยหนาๆ หรือสัญญาอะไรแบบเนี้ย คือ Gemini จัดการได้ในทีเดียวเลย
โห อันนี้ ChatGPT Plus ยังทำไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
ยังครับ แล้วก็อีกจุดแข็งมาก ๆ เลยคือ การเชื่อมต่อกับบริการอื่น ๆ ของ Google เองนี่แหละครับ
อ๋อ ที่ว่าต่อกับ Gmail Docs Drive YouTube ได้เนียน ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือจุดขายหลักเขาเลย ถ้าใครใช้ Google Workspace เป็นประจำเนี่ย จะสะดวกมาก สั่งให้สรุปวิดีโอ YouTube หรือหาอีเมลใน Gmail ได้เลย
เห็นภาพเลยค่ะ แบบนี้ work มาก
ครับ แล้ว Gemini ยังเก่งเรื่องการวางแผน วางกลยุทธ์ ระดมสมอง หรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Google เองด้วยนะ เช่น พวก YouTube Algorithm Google Ads อะไรพวกเนี้ย
อืม
มีฟีเจอร์เฉพาะตัวอย่าง Export คำตอบไป Docs หรือ Gmail ได้เลย หรือฟีเจอร์ Double Check เช็คความถูกต้องของข้อมูลอีกทีก็มีครับ
แล้วเรื่องใช้บนมือถือล่ะคะ ได้ยินว่า Gemini ทำได้ดีมาก
ใช่ครับ อันนี้เด่นมาก Gemini Assistant บนมือถือเนี่ย สั่งงานด้วยเสียงดี วิเคราะห์สิ่งที่อยู่บนหน้าจอได้ด้วยฟีเจอร์ Ask About Feature
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มี Live Mode ที่ทำให้คุยโต้ตอบได้เสียงได้ต่อเนื่อง เหมือนคุยโทรศัพท์เลยครับ ส่วนเรื่อง Research ก็มี Deep Research ที่ช่วยหาข้อมูลลึกๆ จากหลายแหล่งได้ดีกว่า
โห ฟีเจอร์เยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูผลทดสอบจริง ๆ จาก CNET กันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นว่าผลลัพธ์มันก็ไม่ได้แน่นอนเสมอไป
ใช่ครับ เขาบอกว่าถามคำถามเดิมซ้ำเนี่ย บางทีก็ได้คำตอบไม่เหมือนเดิมนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ อย่างตอนให้คิดสูตรชูโรสฟิวชั่นไทยฟักทอง อันนี้แปลกดี
ค่ะ
ChatGPT ก็แนะนำให้ทำเป็นซอสจิ้มแบบไทยๆไป ส่วน Gemini เนี่ยใส่เครื่องเทศไทยลงไปในตัวชูโรสเลย ก็น่าสนใจไปคนละแบบ
คนละแนวเลยนะคะ
ครับ หรือตอนให้หาเครื่องเล่นแผ่นเสียงสีแดง ChatGPT ก็แนะนำรุ่นที่สีแดงมาเยอะกว่า แต่ก็มีสีอื่นปนมาบ้างนิดหน่อย
อืม
ส่วน Gemini เนี่ยแม้จะแนะนำรุ่นที่ไม่ใช่สีแดงมาด้วย แต่เขาบอกชัดเจนเลยนะว่า รุ่นนี้ไม่มีสีแดง
อ๋อ
กลายเป็นว่า Gemini ถูกต้องกว่าในแง่การให้ข้อมูล แม้ตัวเลือกจะตรงเป๊ะน้อยกว่าก็ตาม
เข้าใจได้ค่ะ แล้วอย่างอื่นล่ะคะ พวกแผนเที่ยว เขียนอีเมล
วางแผนเที่ยวเมืองเล็ก หรือเขียนอีเมลลาหยุดเนี่ย ทั้งคู่ก็ทำได้ดีพอๆกันครับ ChatGPT อาจจะดูเป็นกันเองกว่านิดหน่อย มีอีโมจิด้วย
อ่าฮะ
ส่วน Gemini จะดูเป็นทางการกว่านิดนึงครับ การสรุปบทความยาวๆ ก็โอเคทั้งคู่
แล้วเรื่องความเร็ว ความนิ่ง ความเสถียรล่ะคะ ใครดีกว่ากัน
ความเร็วเนี่ย Gemini ชนะขาดครับ ตอบเร็วกว่ามาก
แต่
แต่ ChatGPT กลับทำงานได้นิ่งกว่า เสถียรกว่าปัญหาน้อยกว่า คือในการทดสอบเนี่ย Gemini บางทีก็เจอ error หรือไม่ยอมทำตามคำสั่งง่ายๆซะงั้น
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เขาอาจจะตอบว่า I'm just a language model อะไรแบบนี้ทำให้ต้องเริ่มแชทใหม่ ก็อาจจะนั่งหงุดหงิดนิดหน่อยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ มีข้อสังเกตยิบย่อยอย่างอื่นอีกไหมคะ
ของ Gemini ก็มีคนบ่นเรื่องหน้าแดชบอร์ดนะครับว่ามันไม่มีระบบจดระเบียบหรือช่องค้นหาที่ดีพอ พอแชทเยอะๆ แล้วมันจะรก หายากนิดนึง
อ๋อ ค่ะ
แล้วสไตล์การเขียนของ Gemini ก็ยังดูแบบว่าเป็น AI มากกว่า ไม่ค่อยเนียนเท่า ChatGPT
ส่วน ChatGPT ข้อจำกัดหลักๆ ก็คือเรื่องเชื่อมต่อแอปอื่นที่ยังสู้ Gemini ไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ฟีเจอร์ Advanced Audio Mode บนมือถือที่คุยด้วยเสียงได้เนี่ย ก็ยังดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่า Gemini Assistant ตอนนี้นะครับ
ฟังดูแล้วแต่ละตัวก็มีดีคนละอย่างจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ไม่แปลกใจเลยที่รีวิวหลายเจ้าบอกว่าสุดท้ายก็สมัครใช้มันทั้งสองตัวเลย เพราะมันเสริมกันได้ดี
ก็จริงค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าต้องเลือกตัวเดียวจริงๆล่ะคะ พอจะมีคำแนะนำไหม
ถ้าชีวิตประจำวันผูกกับ Google เยอะ ๆ เลยนะครับ ใช้ Gmail Docs Drive ตลอดต้องการเชื่อมต่อเนียน ๆ เน้นใช้บนมือถือบ่อยๆ หรือชอบใช้ AI ช่วยคิดงาน วางแผนทำ Research ลึก ๆ เนี่ย Gemini Advanced น่าจะตอบโจทย์กว่า
อื
แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับคุณภาพงานเขียนที่ต้องดี ต้องเนียน ต้องการความเสถียรไม่ค่อยเจอ error อยากจัดระเบียบแชทง่ายๆ แล้วก็อยากได้เครื่องมือที่เป็นเหมือนมาตรฐาน มี plugins เยอะ
ก็ต้อง ChatGPT Plus
ๆ ใช่ครับ ChatGPT Plus ก็ยังเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งมากๆ ในด้านนั้น
สรุปก็คือทั้งคู่เก่งมาก ราคาเท่ากัน แต่เก่งกันคนละด้านจริง ๆ Gemini เนี่ยเด่นเรื่องเชื่อมต่อ Google มือถือ Research ส่วน ChatGPT ก็ยังยืนหนึ่งเรื่องงานเขียน ความนิ่ง ความเป็นมาตรฐานและก็ส่วนเสริมต่างๆ
ถูกต้องเลยครับ
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมากค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า เออด้วยการพัฒนาที่มันเร็วมาก แล้วก็จุดเด่นที่ต่างกันขนาดนี้เนี่ย AI Assistant ในอุดมคติจริง ๆ มันควรจะเป็นแบบไหนกันแน่
ครับ น่าคิดมาก
การรวมเข้ากับ Ecosystem แบบที่ Gemini ทำ หรือว่าจะพัฒนาแบบ Stand alone ให้ตัวมันเองเก่งสุดๆ ไปเลยแบบ ChatGPT อันไหนจะเป็นทางหลักหรือสุดท้ายเราอาจจะต้องใช้หลาย ๆ ตัวคู่กันไปเรื่อย ๆ เพื่อให้ได้งานที่ดีที่สุด เป็นเรื่องที่น่าติดตามดูกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ